สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ เพจที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีมังกรเข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันว่า ดวงรายเดือนของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดือนนี้ บอกได้ว่าดาวศุกร์กำลังจะเข้ากำลังเข้าสู่เรือนสิบของชาวลัคนาราศีมังกร ส่งผลให้ ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเกี่ยวกับการงาน การเงิน และความเมตตาผู้ใหญ่รักใคร่และเอ็นดูนะคะ ดังนั้นแล้ว ขอให้คุณ ใช้โอกาสนี้ ให้ดีนะคะ เข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็น และ สามารถทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังออกไปได้ไกลในอนาคตด้วยเลยนะคะ ดังไงก็ อวยพรยินดีกับชาวลัคนาราศีมังกรด้วย เรามาดูกันว่า ไพ่ ทาโร่ต้องการจะบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะคะ ในเดือนนี้บอกได้เลยว่า ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่สำคัญและ เด่นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรมากๆเลยนะ เพราะว่าคุณมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาถึงห้าใบ ไพ่เมเจอร์คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นแล้วบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ คุณจะเจอเรื่องราว ที่ เริ่มต้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่คุณได้โชว์ความสามารถ ความ ความเก่งกาจของคุณออกมา ด้วยตัวคุณเองนะคะ ระวังในเรื่องความใจร้อนนะ จะทำให้คุณน่ะ ผิดพลาดได้นะคะ โดยปกติแล้วนะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะเป็นคนใจเย็น นะคะ ใจเย็นมาก และมีความอดทนที่สูง พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ดาวในเรื่องในเรื่องอื่นด้วยนะคะ ว่าจะทำให้คุณน่ะ ส่งผลให้คุณเป็นคนใจร้อนหรือเปล่านะคะ แต่โดยปกติแล้ว ชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นธาตุดินที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความสุภาพเรียบร้อยนะคะแต่มีข้อเสียอยู่อย่างคือ คุณ มักจะมีความตึงเครียดในตัวเองมากเกินไปนะคะ ยึดติดในเรื่องอื่นๆ เรื่องราวต่างๆที่คุณเคยทำแล้วนิสัยต่างๆของคุณ คุณจะมักไม่เปลี่ยนแปลงนะ แต่ในเดือนนี้บอกได้ว่าจะมีเรื่องที่มาสั่นคลอน นิสัยของคุณนะคะ ให้คุณน่ะอยู่นิ่งๆไม่ได้เลยนะ ในเดือนนี้ของคุณมีเรื่องราวให้ เดินทางให้เข้าไปใช้ความคิดค้นหา ตลอดเวลานะคะ เพราะไพ่แห่งการเดินทางของคุณน่ะขึ้นมาเนี่ย สี่ใบ สี่ใบนะคะ ไพ่ใหญ่สี่ใบเลยนะ เพราะงั้นแล้วโปรเจกต์ทั้งหลายของคุณนะคะ ได้รับการพลิกแพลงได้รับการเอาออกมาใช้ ใช้ในการเจรจาติดต่อสื่อสารของคุณเนี่ย แน่นอนเยอะมากด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วชาวลัคนาราศีมังกร คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ งานคุณหนัก หนักจนคุณรู้สึกได้ว่าคุณเครียด คุณท้อ คุณวิตกกังวลใจว่าคุณจะทำไม่สำเร็จ ให้ระวังในเรื่องงานของคุณอย่างหนึ่งคือ ระวังถูก หลอกถูกโกงนะ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีมังกรคุณเป็นคนที่อ่านคนออกนะ อ่านคนออกได้ง่ายมาก แต่ว่าความเนี้ย คุณน่ะจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจมากเกินไปจน มีการผิดพลาด ในเรื่องนี้ได้นะคะ ให้ระวังเลยนะ ว่าจะไม่เป็นไปตามคำพูดที่คุยกันหรือตกลงกันไว้ ยังไงก็แล้วแต่ ก่อนที่จะทำอะไรโปรเจกต์รันรันโปรเจกต์อะไรต่างๆนะ เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรต่างๆ ศึกษาข้อตกลง ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าใจร้อนรีบด่วนตัดสินใจเห็นว่า โอเค ผลตอบแทนดี ทุกอย่างดี ดูมีอนาคตก้าวหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วในการผูกพันระยะยาวเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด มีอะไรที่ซิกแซกไม่ได้บอกคุณไว้อีกเยอะนะคะ หากการเงินของคุณ บอกได้ว่าเดือนนี้ถ้าคุณไม่เหนื่อยคุณจะไม่ได้เงินมานะจ๊ะ ดังนั้นแล้วต้องลุยและทำให้เต็มที่นะคะ คุณถึงจะได้เก็บเงินมา ได้เยอะมากและใช้วาจาเป็นหลักด้วยนะคะ งานเกี่ยวกับการใช้ทักษะฝีมือความสามารถของคุณ การเจรจาต่อรองสื่อสารจะสร้างการ งานการเงินให้มั่นคงได้มากขึ้น อย่าให้ใครหยิบยืมเงินในเดือนนี้นะคะ จะถูก เอาไปแล้วเขาก็จะหนีนะคะ ไม่ยอมมาคืนได้นะจ๊ะ ลูกหนี้หนีเลย บอกได้เลยนะคะ เหมือนกับเป็นการลงทุนศูนย์เปล่านะคะจำไว้ว่าการให้ยืมเงินคือการลงทุนนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดที่จะให้เขายืมเงิน คุณก็ต้องกล้าที่จะ สูญเสีย ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งแล้ว เห็นไหมคะว่ามันเป็นไพ่ย่อง ไพ่คนย่อง คนนี้เป็นขโมย เพราะงั้นไพ่เตือนคุณก็คือ เก็บเงินให้ดีนะคะ เก็บเงินให้ดีนะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วคุณจะโดน เขาชิ่งหนีไปได้นะจ๊ะ อีกอย่างก็คือข้อ ข้ออย่างหนึ่งที่จะต้องเตือนชาวลัคนาราศีมังกรคือคุณเป็นคนที่มีความรอบคอบ จนบางทีคุณคิดเล็กคิดน้อยมากเกินไป และไม่ยอมเสียเปรียบ เนาะ โอเค ไม่ผิดค่ะ คุณไม่อยาก ไม่มีใครอยากยอมเสียเปรียบใครหรอก แต่ถ้าคุณตึงเกินไป คุณจะไม่มีพรรคพวกในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีความมีน้ำใจ อบอ้อมอารีบางอย่างก็คือ นิดๆหน่อยๆ ที่ดูแล้วรู้สึกได้ว่าอ่ะ มันไม่ได้กระทบ มาก ถึงขนาดที่ว่าคุณให้ เขาไม่ได้ยอมถอยหนึ่งก้าว เพื่อที่จะทำให้งาน smooth ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้ว ไม่ได้จำเป็นว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะเสมอนะ ก็ขอให้คุณลองปรับตัวผันตัวดูนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าตึงเกินไปก็ปรับอะไรที่หย่อนเกินไปก็จัดให้มันอยู่ในระบบระเบียบที่ดีนะคะเพราะว่าไพ่จุดอ่อนของคุณตอนนี้ก็คือมันมีความเป๊ะเกินไป เป๊ะมากและทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบเหมือนเดิมทุกอย่างนะ มันก็เลยทำให้ คุณเครียดนะคะคุณเครียดทั้งๆที่จริงๆแล้วตอนนี้เหมือนคุณจะปล่อยวางได้เยอะแล้วล่ะ แต่ก็กลายเป็นว่าคุณก็ยังเครียดอยู่ดีนะคะ เดือนนี้โชคลาภของคุณเพื่อนจะนำพามาให้นะคะและเป็นเด็กน้อย ผู้ ที่มีความน่ารักเด็กเกิดใหม่ ทั้งหลายก็จะเป็นคนที่นำโชคลาภมาให้คุณด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องสุขภาพระวังเกี่ยวกับการอยู่ในท่าเดิมนานๆ จากและการปวดเมื่อยจากการเดินทางนะคะคอบ่าไหล่ สายตา จะทำให้คุณมีปัญหาเนาะ ระวังการเดินเหินที่เร็วเกินไปใจลอยดูมือถือ ทำให้หกล้มหกลุกได้นะคะ ในบ้านในส่วนกลางบ้าน หากมีอะไรเสีย อะไรพังก็ไปซ่อมให้มันเรียบร้อยนะคะจะทำให้คุณน่ะ มีชีวิตการเงินที่สดใสและสว่างไสวขึ้นได้นะคะ เดือนนี้เนี่ย คุณแทบจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเลยนะชาวลัคนาราศีมังกร ดังนั้นแล้วแบ่งพักเวลาพักผ่อนให้ดีด้วยนะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักชาวลัคนาราศีมังกรหากใครที่ยังโสดนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะจ๊ะเพราะว่ามีเด็กเข้ามา หาคุณ มีคนเข้ามาหาคุณมากเห็นไหมคะมีไพ่วิ่งเข้ามา เยอะรอบตัวคุณเนี่ยมีแต่ ผู้คนและเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถมากด้วยเพียงแต่ว่าคุณยังรู้สึกวิตกกังวลว่าพวกนี้มาจริงหรือมาหลอกจะมาหลอกอะไรฉันหรือเปล่าเนาะก็ขอให้ศึกษาเรียนรู้กันให้ดีๆค่ะอย่าปิดกั้นโอกาสนะหากคุณต้องการได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็สามารถมีได้ด้วยในเดือนนี้นะ ดังนั้นแล้วคุยกันสื่อสารกันเยอะๆค่ะอย่ารู้สึกวิตกกังวลใจตัวเองมากเกินไปจนทำให้คุณไม่เปิดโอกาสและเสียโอกาสดีๆไปนะจ๊ะ อ่ะมาต่อกันที่คนที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหากคุณคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนนี้คุณสามารถพัฒนาได้เลยนะตัดสินใจได้เลยว่าคุณต้องการให้เขาหรือเธอเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณไหมตอบโจทย์ตัวคุณไหมนะคะในเรื่องความรักว่า อ่ะใช่คนนี้แหละที่ฉันจะโอเคต่อไปในชีวิตแล้ว ใช่คนนี้ที่เขารับนิสัยฉันได้และฉันก็รับนิสัยเขาได้มองเห็นอนาคตร่วมกันแล้วว่า โอเคถ้าเรามีเขาอยู่ในชีวิตแล้วชีวิตเราไปได้ดีขึ้นเราไม่พากันลงเหวเรามีความเจริญรุ่งเรืองด้วยกัน ใช้ความรู้สึกตัวเองให้ดีนะคะ ใส่ใจความรู้สึกเขาบ้างพูดจาหวานหูนิดนึง นะแล้วคุณก็ดูปฏิกิริยาเขาว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะจะทำให้คุณน่ะ ได้เห็นอะไรมากมายหลากหลายเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วน คนที่มีคู่แล้วนะคะระวังการหวาดระแวงหึงหวงซึ่งกันและกันนะคะ พูดจาให้หวานหูน่ารัก มีอะไรบอกกันตรงๆ อย่าปิดบังทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะคะไม่อย่างนั้นแล้วนะคุณสองคนจะมีปัญหากันได้หากคุณ คิดที่จะวางแผนตัดสินใจแต่งงาน หรือเริ่มต้นกิจการทำธุรกิจอะไรร่วมกัน ก็ขอให้คิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องความรักกับการธุรกิจให้ดีนะ เพราะว่าคนเราก็แตกหักกันด้วยเรื่องธุรกิจการลงทุน กันมาเยอะแล้วพอสมควร ดังนั้นแล้ว คิดให้รอบคอบนะคะก่อนที่จะลงมือทำอะไร นะอย่าอย่าให้แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก ตัดขาดกันนะคะ ส่วนใครที่อยากได้บุตรเดือนนี้จะได้บุตรตามใจหวังด้วยนะจ๊ะยินดีกับคุณด้วยเลยนะ โอ้ ใครรออยู่นะ ดีจัง มีเด็กๆเข้ามาเยอะเลยนะคะดังนั้นแล้วก็ ขอให้คุณ ประสบ ได้รับอย่างใจหวัง เนาะชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะเรามาดูกันว่าเราเทวดานางฟ้าต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรเพิ่มในเดือนนี้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ให้หา สัญญาณนะคะที่ส่งเข้ามาหาคุณหากคุณรู้สึกว่าคุณสงสัยอะไรก็ตามหรือคุณรู้สึกว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ดูสัญลักษณ์ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต้องการสื่อให้คุณให้ดีนะคุณอาจจะเจอข้อความซ้ำๆคนที่เดินผ่านและอยู่ดีมีคำนี้ โผล่เข้ามาเข้าหูหรือคำนี้ปิ๊งแวบขึ้นมาในหัวอันนี้คือสัญญาณที่บอกแล้วเรื่องต่างๆถ้าตังหงิดใจรู้สึกได้ว่าอันนี้มันไม่ชอบมาพากลก็สืบให้เจอให้ชัดเจนนะคะจะได้ไม่มีผลกระทบต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจไปแล้ว นะคะถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องทำหากอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณจำเป็นต้องตัดคุณก็ตัด อะไรที่ มัน อยู่ในช่วงที่ลำบากมา ก็ถึงเวลาที่เป็นช่วงขาขึ้นของคุณแล้ว พระอาทิตย์มีขึ้นและมีตกนะคะ มันก็เหมือนชีวิตคนที่มีขึ้นและมีลงนะ ปล่อยวางให้เป็นอยู่กับชีวิตที่ มีความสุข ทำตัวเองให้ slow life บ้าง ไม่ต้องไปตึงเครียดนะคะ ทุกอย่างมีขึ้นมีลงเป็นวัฏจักรของชีวิตเป็นธรรมดานะ อ่ะ อีกใบหนึ่ง ให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะ คุณจะเป็นคนที่ต้องการให้คนที่อยู่เบื้องหลังคุณมีความสุขและสบาย ตัวคุณเหนื่อยไม่เป็นไร แต่สุดท้ายแล้วนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่คุณก็ต้องหันมารักตัวเองและใส่ใจตัวเองบ้างนะคะ บางทีการที่คุณทำงานหนักนะ คุณลืมหันหลังสนใจคนที่อยู่ข้างหลังที่รอคุณอยู่หรือเปล่า คนในครอบครัวคุณ คนรักคุณ คนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยคุณ คุณกลับบ้านมาคุณได้กอดเขาบ้างไหม คุณกลับบ้านมาแล้วคุณ เจอเขาไหมในเวลาที่เขากำลังรอคุณอยู่นะ ใช้เวลาร่วมกันที่ดีให้มีความสุขมากที่สุดนะคะ ให้รางวัลตัวเองในความเหนื่อยล้าทั้งหลายที่คุณได้ทำมาบ้างนะ ไม่ผิดที่คุณจะให้ความสุขตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุข ให้ตัวเองมีความ อิ่มเอมใจเหมือนเป็นการชาร์จพลังให้ตัวเองนะ คุณจะได้รู้สึกภูมิใจว่าเออนี่แหละเป็นสิ่งที่ฉันลงทุนลงแรงใช้เงินของฉันในการซื้อมาตอบแทนความสุขให้ตัวเองนะคะ เรามาดูกันว่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง ทุกอย่างนะคะถูกกำหนดไว้อยู่แล้วนะ อีกอย่างคือ คุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาประทานอวยพรให้คุณอยู่เสมอนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหลายที่ออกมาเนี่ยมันเป็นผลที่คุณน่ะ ทำและส่งต่อไปให้คนอื่นที่ดีนะคะ ข้างบนกำหนดมาแล้วแต่ตัวคุณ กำหนดเอง การตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตณตอนนี้คือเจตจำนงอิสระกำหนดชีวิตคุณได้ดีที่สุด แค่ท่านตอบแทนสิ่งที่คุณต้องการและอธิษฐานถึงนะคะ ใช้จิตวิญญาณในการนำทางตัวเองนะคะ ถึงเวลา ที่จะต้องเปลี่ยนจิตวิญญาณตัวเองใหม่ก็ต้องเปลี่ยนนะ มองโลกในแง่บวกให้มากๆ คิดในเรื่องดีๆ ความสำเร็จที่ดี คุณกำลังมีอาณาจักรของคุณที่กว้างใหญ่ขึ้น เรื่องราวที่กำลังทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ ทำให้ตัวคุณ มีความสุขให้มากที่สุด สำเร็จให้มากที่สุด รักตัวเองให้มากที่สุด เชื่อมั่นว่าตัวคุณสามารถทำให้มันไปได้กว้างไกลที่สุดนะคะ ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไร อยากเห็นอะไร อยากได้ภาพแบบไหน และทุกอย่างจักรวาลจะตอบแทนคุณเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ยินดีกับคุณด้วย ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการ ที่คุณจะประสบความสำเร็จในการเริ่มต้นใหม่ในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ขอให้คุณสมหวังดังใจปรารถนา ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง คุณเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ขอให้ปลอดพ้นห่างไกลจากโควิด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ